ตอนนี้เราอยู่วัดทุ่งเสียดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ช่างหนึ่งกับแฟนกำลังเดินทางไปวัดทุ่งเสียดนะครับอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สี่ศูนย์หนึ่งอีกสิบสองกิโลเมตร
ยังไงไม่รู้นี่มาเส้นทางจากไหน
ทางนี้คุ้นๆเหมือนไปบ่อกรังไหม ใช่ไหม มาบ่อน้ำร้อนไหมอ่ะ เออไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้ ยังไม่เคยมาเรามาครั้งแรก
มันได้มันได้ขึ้นตรงโน้นที่มีบ่อน้ำร้อน
เนี่ยมาทางบ่อกรังอ่ะ อันนี้เพลงเพลงของใครอ่ะเพลงของไอ้นั่นเหรอ
ของอะไรแล้วล่ะ
เดี๋ยวคนจะได้ไปไหนอะใต้เหรอ
ใช่ พวกอะไรสักอย่าง
ช่างหนึ่งเดินทางจากวัดสมหวังมาวัดทุ่งเสียดก็ใช้ระยะทางประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลนะนะจาก Google Map นะครับมาครั้งแรก คือวัดทุ่งเสียดนี่อยู่ตำบลท่าโรงช้างครับอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับก็ถ้าเกิดเดินทางจากในตัวเมืองอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบเก้า กิโลประมาณนั้นนะครับผม ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นอุโบสถอยู่กลางน้ำครับเป็นรูปเรือสำเภานั่นเองครับก็มีศิลปะค่อนข้างเฉพาะตัวมากๆสวยงามครับนะช่างหนึ่งเห็นในรีวิวของคนอื่นนะช่างหนึ่งก็เลย
ถนนหมายเลขสี่หนึ่งสามสามอีกหกกิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา
แวะมาชมพามาเที่ยวมาทำบุญด้วยครับ ถึงแล้ว ที่นี่วัดทุ่งเสียด
ดูสะพานตรงนั้นนี่มันก็นั่น
วัดทุ่งเสียด ตอนนี้เราอยู่วัดทุ่งเสียดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีแต่เราสองคนแต่เราสองคน <laughs> เอาวัวมีวัวตัวหนึ่งแล้วเนาะ
สองวัวกับสองคน
เออดูสิแต่ว่าแบบไม่มีคนนะบอกตรงวันนี้นะแต่ว่า แต่ว่าเราเราก็มาถึงก็ยังไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรกศิลปะอ่าเป็นคล้ายๆกับเออเขาเรียกว่าอะไรนะเต็ง ศิลปะแบบ พระพระเจ้าชัยวรมันอ่ะเป็นเป็นเป็น เป็น คือ ผสมผสานอ่ะ จะออกแบบกัมพูชาเต็งเออประมาณนั้นแหละ คือสวยนะสวยอีกแบบนึง เนี่ยยังสวยดูดิ เออ
คุณนี่ลูกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอ้ เนี่ยสวยมากเลย เนี่ย เป็นโบสถ์กลางน้ำนะเพื่อนๆโอ้โห สวยอะ เนี่ยสวยมากเลยเป็นคล้ายๆกับเป็นกระเบื้องเผาอะเออ พญานาคจะเป็นพญานาคแบบ แบบออกสไตล์เขมรน่ะสวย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 จริง อืม เราเข้าไปชมด้านในกัน ครับวัดทุ่งเสียดครับตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเอ็ด บ้านทุ่งเสียดถนนพุนพินพระแสงหมู่หนึ่งตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมเป็นวัดสังกัดคณะมหานิกายนะครับตั้งอยู่ที่เนื้อที่ประมาณ
ช่วงนี้น้ำแห้งนะที่มานะ
สามสิบ ไร่นะครับก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานะครับก็ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับประวัติความเป็นมาของวัดนะครับเดิมเคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อนตั้งแต่เมื่อสมัยพม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตกแล้วก็ เก็บของมีค่าไปพร้อมเผาวัดทิ้งนะครับแล้วก็ทำให้หลักฐาน เหลือหลักฐานอยู่น้อยเหลือเกินนะครับแล้วก็เหลือแต่ซากอิฐปรักหักพังและเช่นเสาหงส์แค่นั้นเองครับวัดทุ่งเสียดก็ก่อตั้ง
อนุญาตนะครับ
มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เคยมีโบสถ์ไม้สักกลางน้ำครับสร้างขึ้นสมัยศรีวิชัยเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนเลยทีเดียวครับแต่ได้ผุพังไปตามกาลเวลานะมีหลักฐานหลงเหลืออยู่เพียงเสาไม้โบสถ์นะครับมาเหนือน้ำเพียงต้นเดียวเท่านั้นครับอุโบสถอุโบสถมีความกว้าง แปดจุดห้า เมตรครับยาว สิบห้าจุดห้า เมตรนะครับสร้างขึ้นเมื่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กครับงดงามมากๆครับครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระกันในอุโบสถนะครับสวยงามงดงามมากๆศิลปะแบบศรีวิชัยนั่นเองครับ ครับมีหลวงพี่มาสองรูปครับก็โยมอีกหนึ่งท่านนะครับก็เข้าไปกราบพระเช่นกันครับแรกนึกว่าเป็นพระประจำวัดไม่ใช่ครับเป็น นักเที่ยวท่องเที่ยวเหมือนกันแวะมากราบพระ ที่ด้านหน้าไม่เห็นเมื่อกี้นั่นคือพระอโรติเกศวรนะครับองค์เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปอีก สองพันห้าร้อย ปีข้างหน้าครับผม ข้างในงดงามครับผม นึกถึงบรรยากาศที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพุทธคยาเนาะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประดิษฐานอยู่ในอุโบสถนี้ครับผม
นี่มาได้
ช่างหนึ่งและคุณแฟนประทับใจมากๆครั้งแรกก็ได้เห็นศิลปะเอ่อแบบศรีวิชัยเป็นอุโบสถนะครับเป็นเอ่อวัดพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนาแล้วมีความเป็นมายาวนานมากๆครับอย่างน้อยห้าร้อยปีเลยทีเดียว
เป็นไงมาครั้งแรก รู้สึกประทับใจไหม สวยเนาะ นี่เราเจอองค์พ่อเวสสุวรรณด้วย สาธุขอพร
ครับพระประธานในอุโบสถที่ประจำอยู่ในอุโบสถคือปางสมาธิครับขนาดหน้าตักกว้าง แปดสิบห้า นิ้วสูง หนึ่งร้อยเก้า นิ้วครับผมส่วนรูปแบบการก่อสร้างจะออกมาตามความเชื่อทางพุทธศาสนาโดยสร้างเป็นเรือลำใหญ่ครับบรรทุก โบสถ์นะครับหลังสีขาวส่วนหัวเรือจะหันไปทางทิศตะวันออกครับครับและส่วนท้ายของเรือจะสร้างพระบรมธาตุไชยาจำลองครับที่เห็นอยู่ก็คือพระบรม พระธาตุชัยยานครับมีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ด้านในด้วยมาขอพรด้วยกันเลยครับผมสาธุสาธุมีบางองค์เสด็จมาเองนะครับมีหลายแบบหลายแบบเลยเสด็จมาอย่างนี้จะมีป้ายเขียนไว้ตรงที่นี่เลยก็จะมีรูปถ่ายด้วยนะครับ พระบรมสารีริกธาตุสาธุขอให้ครอบครัวลูกทั้งครอบครัวมีสุขภาพดีคิดสิ่งใดทำสิ่งใดสมปรารถนา สามารถขอพรไปพร้อมๆกันได้เลยครับสาธุสาธุสาธุครับ
สาธุเป็นบุญกุศลนะครับขอพรครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทั้งครอบครัวครับลูกหลานด้วยสาธุครับ
เพื่อนๆที่อยู่แห่งไหนใกล้ไกลครับสามารถแวะมาไหว้กราบสักการะ พระบรมธาตุไชยาจำลองที่นี่ได้แล้วก็เป็นเป็นมาชมงดงามความงามเนาะของอุโบสถกลางน้ำนะครับคือค่อนข้างจะใหญ่มากและมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่าห้าร้อยปีเลยทีเดียวครับที่นี่ก็จะมีแม่ตะเคียนด้วยนะเออ ใครสายมูก็นะขอหงขอหวยนะแล้วแต่คนนะแต่เช่นนั้นก็ มากราบพระ
เราก็เวียนรอบเลยนะ
ส่วนใหญ่
เราเวียนรอบเลย
ดูบรรยากาศโดยรอบครับผมค่อนข้างใหญ่มากอันนี้
ทางโน้นเราขึ้นทางนู้น
ช่างหนึ่งลงอีกฝั่งหนึ่งนะ
คือถ้าเรามาหน้าน้ำนี่คือน้ำจะปริ่มๆต้องสวยกว่านี้อีก
สวย มีน้ำลงมาเยอะน้ำแห้งไงปีนี้มันแล้ง
เยอะเลย นั่น นี่สวย ที่เรามาตอนนี้คือแบบ ไม่มีแดดเนาะ
อืม
แต่ว่ายังไงเขาเรียกว่าอึมครึมอึมครึมหน่อยๆร้อนเออร้อนไม่จัดร้อนไม่จัด
ร้อนไม่จัดก็ถือว่าโอเค
ตรงจุดนี้มีพระพุทธรูปแกะสลักโดยกับหินภูเขาไฟและหินศิลานั่นเองครับสวยงามมากๆครับมีจุดถ่ายรูปเช็คอินตรงจุดนี้ด้วยนะครับมีม้านั่งให้เรียบร้อย
ถึงแล้วนะอุโบสถกลางน้ำวัดทุ่งเสียด อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ที่นี่วัดทุ่งเสียดตำบลท่าลงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเป็นวัดที่มีอุโบสถใหญ่มากๆครับกลางน้ำมาเที่ยวกันนะ สุราษฎร์ธานี